สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addict ครับผม แล้วก็วันนี้ตีกิลวอร์อีกแล้ว เจอกับกิล Magic Academy นะฮะ ก็มีน้องนางอยู่นี่เลยตัวท็อป น้องนางก็เป็นผู้หญิงที่เล่น Summoners War ได้โหดมากนะครับผม อยู่สองแดงสามแดง ก็ตอนนี้บ้านไฟไหม้ไปแล้วนะครับ เป็นที่จับตามองของทุกคน ทุกคนจะลุมตีนางก่อน <laughs> โอเคฮะ ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วผมบอกว่าจะพยายาม stream วันนี้ผมนั่งงมทั้งวันเลยครับ ลองทนแบบว่าตั้งค่าตั้งอะไรเสร็จแล้วแม่งเน็ตที่บ้านอัพโหลดแค่สองเมกซึ่งมันไม่เพียงพอครับ กลัวจะ stream แล้วกระตุกก็เลยต้องพักเรื่อง stream เอาไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวรออาจจะติดเน็ต เอ ไอ เอส เห็นเขาแนะนำมานะฮะ โอเควันนี้ก็มาตีกิววอลกันครับ นี่ก็จะเข้ามาท้ายๆอีกแล้ว เขาตีกันไปแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาเลือกบ้านตีกัน ตามกฎเดิมคือบวกสามบวกสองบวกหนึ่ง ซึ่งสองคนนี้เราจะเห็นอยู่ในหัวตารางบ่อยๆนะครับ กับน้องนางกับจูดาส จูดา อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยครับ จะไปลองตีบ้านก่อนดี <laughs> บ้านสไปซ์นะครับ สไปซ์นี่อยู่แนวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองค่อนข้างโหด <laughs> ผมค่อนข้างกลัว แต่ว่าบ้านเขาก็ไฟไหม้ไปแล้วผมคงไม่ตีนะฮะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ ผมเป็นคนขี้กลัว ก็เดี๋ยวมาเอาบวกหนึ่งก่อนดีกว่าครับ เราไม่อยากเสียตัวไปกับบ้านหลังแรก เพราะกิวนี้ก็ค่อนข้างโหดครับ อ่า อันนี้ยังไงดีอะโอ้ นี่ก็โหดนะเนี่ย บวกหนึ่ง เอมเบอร์ เอมเบอร์ โอ้โห ผมเกลียดทีมที่มีนกแก้วน้ำเป็น lead ให้นกแก้วไฟเป็น lead แล้วก็มีบอลน้ำมากเลย อันนี้น่าจะพอสู้ได้ เดี๋ยวลองจัดทีมดูก่อนครับ เนี่ย ถ้ามาถึงผมทุบอีฟิตน้ำตายได้ก็โอเค แล้วทีมบอล วันนี้ขอ play safe หน่อยนะฮะ คงไม่เอาตัวอะไรไปเล่นประหลาดมาก ผมจะใช้อักลมครับ ลูกรัก <laughs> อักลมพัดลมแล้วก็อีฟิตน้ำจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ชิบหายเกือบเอาลิตเกือบเอากิมน้ำลง เมื่อกี้กด battle ไปนี่ชิบหายแน่ครับ ก็ค่อนข้างอันตรายฮะ เราจะลองดูแล้วกันครับลุย ก็เหมือนเดิมครับเรามาอัดกันดึกๆ วันนี้วันนี้เร็วกว่าเดิมครับวันนี้เที่ยงคืนครึ่ง <laughs> เรื่อง stream นี่ต้องขออภัยจริงๆครับ นี่ทำอะไรดีเนี่ย ยังไม่ buff นะฮะ ผมจะเก็บ heal เอาไว้ก่อน อุ้ยเมื่อกี้หน้า buff ไปเลยโอ้โหนิดเดียวเอาตายเลยครับ ดวงดีนะเนี่ย นี่สบายแล้วครับ จะไม่มีใครมาโจมตี อีฟิตน้ำ โอ้ยต้องบอกว่าดวงดีนะครับ <laughs> นี่เพราะว่าสองตัวเนี่ยอาร์คไฟกับบีดมันก็มาจะจะมาตีอาร์คลมกับพัดอยู่แล้ว ซึ่งแข็งแน่นอนครับสองตัวนี้มีอาร์คเป็น lead อีกด้วย อืม อือหือ อี เอ็กซ์ ตลอดเลยเว้ยอาร์คไฟ ไฮ โอเคฮะ ชนะ ไปดูหลังสองต่อหลังสองนี่ ถ้าลิงเขาเป็นสาย damage นี่เราเสียวมากนะฮะ อึช อือหือ เป้ง โอ้ยนี่ไงที่กังวล โอเคติดสวยงามครับ รอดแล้วฮะ ทุกอย่างโอเค ข้อดีของการมีทีมวิวล้วนในตอนเปิดเกมมาก็คือแบบนี้นี่เองครับผม <laughs> เบาๆหน่อยนะลูก โอเค แสดงว่าน่าจะเป็นลิงสายค่อนข้าง ถึกแน่นอน ลิงถึกครับลิงถึก ถึกไม่ถึกไม่รู้เดี๋ยวต้องลองทุบดูครับ อืม ก็ไม่ถึกนี่หว่าสงสัยเมื่อกี้ช้างมีเกราะอยู่นะฮะ ตาตันไม่ติดอีกแล้ว อืม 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 เรียบร้อยเอาใครก่อนดี พัดลมเนี่ยแหละเอื้อ เรียบร้อยครับ ลิงมันจะต่อยช้างน้ำเราอย่างเดียวอยู่แล้ว เออ เรียบร้อย โอ้ผ่านหลังแรกมาได้นะครับ หลังต่อไป โดนบอล โดนบอลก็น่ากลัวครับผมเกลียดทีมสอง <laughs> มีบีดลงกับฟีนิกซ์เอ้ย เดี๋ยวพยายามหาบ้านที่เข้าได้แบบ นี่หน่อยดีกว่าครับ เนี่ยพอได้อยู่แต่ก็ลุ้นหน่อย ผมเข้าบ้านขุนพลแล้วกันครับผม ทีมแรกผมอาจจะเอาทีมค้อนไป แล้วทีมล่างกะจะเอาเซตเนี่ยไปเลยครับแค่สลับฝั่งกัน อย่างนี้จะดีไหมไม่น่าดีเท่าไหร่ผมเปลี่ยนเป็นออลมดีกว่าครับ น่ากลัวนะครับ ต้องต้องเสี่ยง <laughs> เขามีชุบด้วยเราหวังว่าเราจะวางระเบิด ให้ทันให้เร็ว โอเคฮะลุยเลยละกัน บ้านสไปซ์ไม่เข้านะครับ <laughs> ขอโทษ ช่วงนี้ในกิลมีการแข่งขันกันนิดหน่อย พลาดทีโดนล้อครับ โอ้ ลมเขาออกก่อนเว้ย นี่โชคดีนะเนี่ย ถ้าออน้ำออกก่อนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสิสี่แล้วนะ ผมอี skill ก่อนครับ แล้วก็ โอ้ยไม่น่าเลย ผมทุบล่มก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าออน้ำโดนรี skill ไปแล้ว โอเคครับ ที่น่าจะมีอะไรผิดพลาด <laughs> นี่ลบ buff แล้วไม่ติด อืม เบาๆหน่อยครับโอเคครับ โอ้ โอ้ น่าจะชนะแล้วฮะ อืม อืม สตัน ทุบได้แล้วทุบได้แล้ว ทุบออน้ำ บินไปเลย โอเคฮะชนะหลังแรกแล้วล่ะ ทีมค้อนลมนี่ใช้กับ ทุกทีมจริงๆ โอ้ยเนี่ยผมอยากจะบัฟ แต่ว่าผมควรจะแกนซิ่งก่อนนะครับแต่มันก็ไม่ติด ติดเถอะโอ้โหสองทีไม่ติด มีเคาน์เตอร์ด้วยทำไงดี ไม่เอาไม่ไปตีมันละกัน <laughs> เบานะ ไม่แตกนะลูกโอเคไม่แตกครับ ไม่แตก ไม่แตกทำอะไรดีอ่ะ อ่ะฮิว โอ้โห นี่ผมจะไม่ระเบิดครับ ยอมโดนยิงหนึ่งที แกนซิ่งไปด้วยโอเค สวยงามครับ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวพอเขาชุบมาเราก็ระเบิดได้ใหม่ นี่ คราวนี้กดระเบิดแล้วครับ พอระเบิดออลมเนี่ยมันคูลดาวไวมาก เนี่ยเดี๋ยวจะได้ระเบิดอีกแล้ว อืมฮิว แม่งเอ้ยเลสร้อย <laughs> แน่นอนครับ วางไม่ติดอีกแล้ว เดี๋ยวมัน balance เลือดเราต้อง เลี้ยงเลือดไป อือหือ อ้าววางติดแล้วตายนะ เช็ดโล ตาย โอเค <laughs> ไม่งั้นเมื่อกี้อีพัทนี้จัดเต็มหลอดให้แน่นอน โอเคครับผมชนะแล้วครับถ้าแบบนี้ เย้ โอเค เหลือบวกสามครับ บวกสาม บวกสามผมจะลอง หลังนี้แหละ <laughs> จูดาส แน่นอนครับว่า มันเสี่ยงอยู่แล้วล่ะ ทีมบน เอ้ย ทีมล่างดิ โอ้ ทีมล่างเอาอะไรไปดีวะ แล้วทีมบนอีก ชึบชึบ เซฟแบบสุดๆ เอาพีน้ำไปล่อตีลิง แล้วก็ล่มด้วย ทีมล่างเอาค้อนไปทุบอีกแล้ว โอ้โห วันนี้ไม่มีไอเดียในการจัดทีมแปลกๆเลยฮะ ทีมล่างไม่รู้จะทุบตายหรือเปล่าเนี่ย วาน้ำแม่งดุซะด้วย แน่นอนนะครับ ถ้าไม่งั้นผมก็ต้องเอาทีมค้อนไปทีมบน สลับกัน <laughs> เอาว่าลองเสี่ยงดูแล้วกัน ทีมล่างไม่ชัวร์ แต่แปลกมากเขาแทนที่จะใช้อีฟิตน้ำเป็นลีด นี่ใช้วาบน้ำเป็นลีด ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย โอ้ย ตายแล้วกันลูก สู้ๆเขา สู้ลูก โอ้ยตัดสินใจผิดปะเนี่ย มีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี <laughs> เอาวะ ยังไงก็ขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยแหละ อือหือ โอ้ เยี่ยมครับ เก็บร่มได้แล้ว โอ้ สวยงาม โอ้ย ลืมไปทำไมไม่เอาลิงวะเนี่ย อืม เรียบร้อย วางระเบิดไปมันก็เลือดเต็มหลอด นวดไปก่อน เดี๋ยวว่าวางดู โอ้จริงด้วย ไม่พอ ฮิว อือหือ โอ้วางไม่ได้อีก <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับทีมนี้เราชัวร์ อ่ะอีกเชิญนึง เย้ เบานะพี่ใจเย็นๆนะทีมนี้นี่ไงที่ไม่อยากได้ เอชเค โอ้โห โอ้โหเคาน์เตอร์ อีฟิตน้ำก่อนครับ เสี่ยงแล้วอันตรายแล้ว โอเค <laughs> มีเกราะไว้ปลอดภัยครับ อย่า อย่าได้บัฟดาบ โอเคฮะ ไม่น่าจะมีปัญหา ช่วง ผมต้อง อินเสิร์ต คูทามาไว้ตลอดเลยนะฮะ โอ้โหเนี่ยแรงจริง นี่ไงบัฟดาบมาแล้ว เอาพัดก่อน เรียบร้อย อือหือ โอเคฮะ รอดพ้นไปได้แล้ว รอวนเทิร์นมาให้ค้อนทุบก็จบแล้วครับ นี่เจอทีม สุดยอดเบสิก อันดีนค้อนช้าง ลุยได้ทุกที่จริงๆฮะ โอ้ย ทุบ ไม่ตายด้วยถึกโคตร เรียบร้อยจบแล้ว <laughs> ต้องขออภัยจริงๆครับที่ไม่ได้จัดทีมแปลกใหม่ให้ดูเพราะว่า เรา เจอทีมแบบอย่างนี้เรา ต้อง play safe หน่อยอะครับนี่อย่างอย่างที่บอกคือในกิลมีการแข่งขันกันอยู่ นะฮะ ตอนนี้ก็ อันดับผมนี่แบบว่า โดน ไปไกลล่วงไปไกล ไม่ติดอันดับนะฮะ โอเค ยังไงก็ คราวหน้าจะมาทำอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับอาจจะมารีวิวมอนซึ่งตอนนี้ ต้องบอกว่างานแม่งเยอะจริง ไม่ได้ปั้นมอนเลยนะครับ ปั้นไอ้ครูลมมายังไม่ได้เอาขึ้นหกดาวเลย ยังไม่มีวัตถุดิบนะฮะ โอเค เรื่อง stream ก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาข้อมูลเรื่องติดเน็ตก่อนครับ แล้วนี้ก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอรีวิวมอนหรือว่าตีกิววอลอะไรพวกนี้ใหม่ๆนะครับจากผมได้ที่ Channel Mobilelooper ครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โหชิบหายแล้ว